ใช่ค่ะ ฆราวาสก็ยังมีลูกมีเมียมีสามี เป็นกลางอยู่บริสุทธิ์ไม่พอ
ยังไปเชื่องมงายเชื่อนั่นนี่ ก็ไปถึงก็ไปท้าเลยว่าอาจารย์สอนมีอาจารย์บวชเถอะอย่างเงี้ยมาช่วยกันจะลงศาสนาหน่อย ศาสนามันจะอยู่ยั่งยืน อาจารย์ขืนมาทำอย่างนี้ก็ไม่ต้องแล้ว นอนฟูกนอนอะไรนอนอะไรถึงจะตามตัวยังไงก็ช่าง จะนุ่งขาวห่มขาวยังไงก็ช่างก็เป็นตะฤษีตะฤษีสอนทำตามแบบตะฤษีตะฤษีบอกว่าเนี่ยทำของนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแต่ดันไม่ทำอย่างที่พระพุทธเจ้าควร ให้ทำ นี่บอกเนี่ยสมัยพุทธงั้นพระเจ้าก็เนี่ยเป็นฆราวาสละได้ทำของพระเจ้าแล้วก็ไปสอน นะเธอเป็นผู้ไปสอนได้ธรรมของเราเธอเป็นผู้ปฏิบัติมันมีไหมล่ะสมัยพุทธกาลมีพระสูตรไหนบ้างอะ แล้วเก่งกับพระเจ้านิดนึงมั้งเนี่ยไง เก่งกับพระเจ้านิดนึง
ต่อว่า พระใบลานเปล่าก็สอนศิษย์เป็นพระอรหันต์เยอะครับแต่ในชุดพระนะคะไม่ใช่ฆราวาส
ใช่ เพราะมันมีเครื่องแบบ แต่สำนึกของพระอรหันต์ที่เป็นฆราวาส จะอยาก ถ้าเขามีปัญญาเขาพิจารณาแล้ว เขาควรบวชหรือเขาควรแสดงอยู่ในนั้น และธรรมที่เขาแสดงเนี่ยมีคนไปเชื่อว่าเขาเป็นพระอริยเจ้า เผลอๆไม่เชื่อเขาว่าถึงขั้นอรหันต์ขั้นอะไรขึ้นไป เพราะคนผู้เขารู้ธรรมเยอะผู้รู้นะรู้ก็รู้สิ เครื่องแบบก็เครื่องแบบที่สมควรก็สมควรที่สูงก็สูงมันก็ไม่มีที่สูงที่ต่ำกันแล้วก็เดินชนกันอยู่อย่างนี้แหละ มันถึงได้ว่างเป็นอรหันต์กันเต็มไปหมดนะ เรายังบวชเลย เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ เชื่ออย่างนั้นก็มันไม่มีปัญญานี่ไงมันไม่พิจารณาอย่างนั้นก็ตัวเองตัวคนสอนก็ไม่ได้พิจารณาว่าจะจรรโลงศาสนาได้ยังไง ถ้าเขามาพากันศึกษามาสอนทำแบบสอนแบบโลกโลกเนี่ย ถ้าจะตีความก็คือเขาสอนแบบโลกโลกเพราะปัญญาเขานี้เขาก็เลยสอนกันแบบโลกโลกแต่คนที่ไปเชื่องมงายว่าเขาถึงขนาดกับเป็นพระอริยเจ้าขึ้นมาไม่ต้องอะไรแล้วก็เอาแค่โสดาบันน่ะ ไม่สำนึกนี่ก็ไม่ให้เกียรติกับนักบวชเนี่ย นักบวชเขาก็รู้นี่ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่พระเหลืองแล้วเป็นนักบวชเมื่อไหร่ แล้วคนที่เป็นโสดาบันนี่ต้องมีปัญญาดี เพราะฉะนั้นเวลานั้นมันก็ต้องอ้างอิงผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่า ผู้ที่นั้นไม่ได้มาอวดตัวเองว่ามีคุณธรรมสูงจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาพากันนับถือว่าโอ้ท่านผู้นี้นะเป็นผู้เลิศเป็นผู้เยี่ยมแสดงว่าท่านกำลังเป็นศาสดาองค์ใหม่ซึ่งไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ ในเมื่อท่านไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าวางไว้แต่ไปเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้ ไม่ได้อายตัวเองเลยไม่ได้อายเลยแล้วตัวเองบะโง่หรือฉลาด ไม่ได้เห็นเลยเรายังบวชเลยเราก็รู้เราก็อ่านมาเยอะ เราก็เคยเถียงเคยคุยแต่ให้เรามาถึงมาขนาดกับประกาศ ตัวเองเฮ้ย เนี่ยโหแล้วคนก็มาเยือนยอว่าท่านคงเป็นขนาดนั้นขนาดนี้ขึ้นมา เราก็ต้องรู้โหคุยไปนั่นไปเราก็ต้องรู้อยู่แล้วมันโง่มาอะไรล่ะ มันกลับไปพอใจที่จะอยู่อย่างนั้น บรรลุธรรมเราก็จะทำอย่างนี้ไหมจะสอนอย่างนี้ไหม เขาบรรลุธรรมปุ๊บเขาต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องจรรโลงศาสนา เขาก็บวชมาแล้วก็จรรโลงศาสนาไม่ใช่บรรลุธรรมแล้วมาสอนแข่งกับพระ ถ้ามันโง่เป็นควายอย่างนี้มันบรรลุธรรมก็มันก็ไปเป็นอาหารแบบควายๆอ่ะ ให้มันเกินเมืองไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ ก็คือไม่ใช่ว่าแบบฆราวาสบรรลุธรรมไม่ได้ฆราวาสสามารถบรรลุธรรมไม่ได้
บรรลุธรรมมาเป็นผู้บรรลุแจ้งมีปัญญาไม่ใช่บรรลุธรรมแบบโง่ๆให้กูรู้ธรรมกูบรรลุธรรม แล้วกูก็เกิดความอยากสอนขึ้นมาแล้วกูก็สอนแข่งเลย
ก็เลย
ไม่ได้คำนึงถึงว่าสมัยพุทธกาลท่านบวชสาวกแล้วก็ให้ไปสอนตรงโน้นสอนตรงนี้ เอาผ้าเหลืองที่เป็นรูปแบบอ่ะมันก็เป็นชีเปลือยแบบไอ้ พวก ไอ้นั่นน่ะเอาขึ้นของขึ้น <laughs> ไอ้พวกไอ้กุมารชีที่มันบวชไอ้มหาวีระ ไอ้ก็แบ่งแยกเป็นนิกายที่แก้ผ้านิกายที่เฝ้าวัด นิกายที่เป็นเซนเพราะความว่างเพราะอะไรเพราะกูไม่ยึดถืออะไรแล้วไม่ยึดถืออะไรเลยแก้ผ้า ทำไมมันมีเครื่องแบบขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธ แล้วอยู่ดีๆก็ไปนุ่งขาวขาวหรือโกนหัวแล้วก็อยู่เป็นฆราวาส มันใช่เครื่องแบบที่ควรจะแสดงธรรมไหมอ่ะ ถ้าอรหันต์โง่ขนาดนี้ กูก็ขอลาแล้วอย่างเงี้ย กูหนักใจกับ ศาสนาพุทธก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าศาสนาบารมี เราไม่ถึง
หมายความว่ามันมีสองประเด็นใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็คือประเด็นที่บรรลุธรรมและอีกประเด็นหนึ่งแต่การบรรลุธรรมแล้วมาสอนแข่ง
เขาบรรลุธรรมแล้วเขามีปัญญาเขาจะมาแข่งกับพระทำไม
ค่ะ
เขาก็รู้ อาจจะไปสนทนากับพระแล้วก็
ค่ะ
นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคิดว่าถ้าจะสอนก็บวชมาที่
ค่ะจะใช้เครื่องแบบให้
ให้มันสมบูรณ์แล้วก็สอน
เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
จะเอาผ้าเหลืองห้อยหูแล้วไปนั่งสอนไงพอไม่นั่นก็เอาผ้าเหลืองออกกูก็ไปเป็นฆราวาสจะได้ทำอะไรได้อย่างที่ฆราวาสเขาทำ
ค่ะ
ไม่อยู่ในกรอบระเบียบก็ไปถึงก็ไปท้าเลยว่าอาจารย์สอนดีอาจารย์บวชเถอะอย่างเงี้ยมาช่วยกันจะลงศาสนาหน่อย ศาสนามันจะอยู่ยั่งยืนอาจารย์ขืนมาทำอย่างนี้ก็ไม่ต้องแล้ว นอนฟูกนอนอะไรนอนอะไรถึงจะตามตัวยังไงก็ช่าง จะนุ่งขาวห่มขาวยังไงก็ช่างก็เป็นตะฤษีตะฤษีสอนทำตามแบบตะฤษีตะฤษีบอกว่าเนี่ยทำของนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแต่ดันไม่ทำอย่างที่พระพุทธเจ้าควร ให้ทำ นี่บอกเนี่ยสมัยพุทธงั้นพระเจ้าก็เนี่ยเป็นฆราวาสละได้ทำของพระเจ้าแล้วก็ไปสอน นะเธอเป็นผู้ไปสอนได้ทำของเราเธอเป็นผู้ปฏิบัติมันมีไหมล่ะสมัยพุทธกาลมีพระสูตรไหนบ้างอะ แล้วเก่งกับพระเจ้านิดนึงมั้งเนี่ยไง เก่งกับพระเจ้านิดนึง
ต่อว่า พระใบลานเปล่าก็สอนศิษย์เป็นพระอรหันต์เยอะครับแต่ในชุดพระนะคะไม่ใช่ฆราวาส
ใช่ เพราะมันมีเครื่องแบบ แต่สำนึกของพระอรหันต์ที่เป็นฆราวาส จะอยาก ถ้าเขามีปัญญาเขาพิจารณาแล้ว เขาควรบวชหรือเขาควรแสดงอยู่ในนั้น และธรรมที่เขาแสดงเนี่ยมีคนไปเชื่อว่าเขาเป็นพระอริยเจ้า เผลอๆไม่เชื่อเขาว่าถึงขั้นอรหันต์ขั้นอะไรขึ้นมาอีก เพราะคนผู้เขารู้ธรรมเยอะผู้รู้นะรู้ก็รู้สิ เครื่องแบบก็เครื่องแบบที่สมควรก็สมควรที่สูงก็สูงมันก็ไม่มีที่สูงที่ต่ำกันแล้วก็เดินชนกันอยู่อย่างนี้แหละ มันถึงได้ว่างเป็นอรหันต์กันเต็มไปหมดนะ เรายังบวชเลย เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ เชื่ออย่างนั้นก็มันไม่มีปัญญานี่ไงมันไม่พิจารณาอย่างนั้นก็ตัวเองตัวคนสอนก็ไม่ได้พิจารณาว่าจะจรรโลงศาสนาได้ยังไง ถ้าเขามาพากันศึกษามาสอนทำแบบสอนแบบโลกโลกเนี่ย ถ้าจะตีความก็คือเขาสอนแบบโลกโลกเพราะปัญญาเขานี้เขาก็เลยสอนกันแบบโลกโลกแต่คนที่ไปเชื่องมงายว่าเขาถึงขนาดกับเป็นพระอริยเจ้าขึ้นมาไม่ต้องอะไรแล้วก็เอาแค่โสดาบันน่ะ ไม่สำนึกนี่ก็ไม่ให้เกียรติกับนักบวชเนี่ย นักบวชเขาก็รู้นี่ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่พระเหลืองแล้วเป็นนักบวชเมื่อไหร่ แล้วคนที่เป็นโสดาบันนี่ต้องมีปัญญาดี เพราะฉะนั้นเวลานั้นมันก็ต้องอ้างอิงผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่า ผู้ที่นั้นไม่ได้มาอวดตัวเองว่ามีคุณธรรมสูงจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาพากันนับถือว่าโอ้ท่านผู้นี้นะเป็นผู้เลิศเป็นผู้เยี่ยมแสดงว่าท่านกำลังเป็นศาสดาองค์ใหม่ซึ่งไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ ในเมื่อท่านไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าวางไว้แต่ไปเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้ ไม่ได้อายตัวเองเลยไม่ได้อายเลยแล้วตัวเองบะโง่ฉลาด ไม่ได้เห็นเลยเรายังบวชเลยเราก็รู้เราก็อ่านมาเยอะ เราก็เคยเถียงเคยคุยแต่ให้เรามาถึงมาขนาดกับประกาศ ตัวเองเฮ้ย เนี่ยโหแล้วคนก็มาเยือนยอว่าท่านคงเป็นขนาดนั้นขนาดนี้ขึ้นมา เราก็ต้องรู้โหคุยไปนั่นไปเราก็ต้องรู้อยู่แล้วมันโง่มาอะไรล่ะ มันกลับไปพอใจที่จะอยู่อย่างนั้น บรรลุธรรมเราก็จะทำอย่างนี้ไม่จะสอนอย่างนี้ไหม เขาบรรลุธรรมปุ๊บเขาต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องจะลงศาสนา เขาก็บวชมาแล้วก็จะลงศาสนาไม่ใช่บรรลุธรรมแล้วมาสอนแข่งกับพระ ถ้าจะมันโง่เป็นควายอย่างนี้มันบรรลุธรรมก็มันก็ไปเป็นอาหารแบบควายๆอ่ะ ให้มันเกินเมืองไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ ก็คือไม่ใช่ว่าแบบฆราวาสบรรลุธรรมไม่ได้ฆราวาสสามารถบรรลุธรรมไม่ได้
บรรลุธรรมมาเป็นผู้บรรลุแจ้งมีปัญญาไม่ใช่บรรลุธรรมแบบโง่ๆให้กูรู้ธรรมกูบรรลุธรรม แล้วกูก็เกิดความอยากสอนขึ้นมาแล้วกูก็สอนแข่งเลย
ก็เลย
ไม่ได้คำนึงถึงว่าสมัยพุทธกาลท่านบวชสาวกแล้วก็ให้ไปสอนตรงโน้นสอนตรงนี้ เอาผ้าเหลืองที่เป็นรูปแบบอ่ะมันก็เป็นชีเปลือยแบบไอ้ พวก ไอ้นั่นน่ะเอาขึ้นของขึ้น <laughs> ไอ้พวกไอ้กุมารชีที่มันบวชไอ้มหาวีระ ไอ้ก็แบ่งแยกเป็นนิกายที่แก้ผ้านิกายที่เฝ้าวัด นิกายที่เป็นเซนเพราะความว่างเพราะอะไรเพราะกูไม่ยึดถืออะไรแล้วไม่ยึดถืออะไรเลยแก้ผ้า ทำไมมันมีเครื่องแบบขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธ แล้วอยู่ดีๆก็ไปนุ่งขาวขาวหรือโกนหัวแล้วก็อยู่เป็นฆราวาส มันใช่เครื่องแบบที่ควรจะแสดงธรรมไหมอ่ะ ถ้าอรหันต์โง่ขนาดนี้ กูก็ขอลาแล้วอย่างเงี้ย กูหนักใจกับ ศาสนาพุทธก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าศาสนาบารมี เราไม่ถึง
หมายความว่ามันมีสองประเด็นใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็คือประเด็นที่บรรลุธรรมและอีกประเด็นหนึ่งแต่การบรรลุธรรมและมาสอนแข่ง
เขาบรรลุธรรมแล้วเขามีปัญญาเขาจะมาแข่งกับพระทำไม
ค่ะ
เขาก็รู้ อาจจะไปสนทนากับพระแล้วก็
ค่ะ
นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ลืมคิดว่าถ้าจะสอนก็บวชมาที่
ค่ะจะใช้เครื่องแบบให้
ให้มันสมบูรณ์แล้วก็สอน
เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
จะเอาผ้าเหลืองห้อยหูแล้วไปนั่งสอนไงพอไม่นั่นก็เอาผ้าเหลืองออกกูก็ไปเป็นฆราวาสจะได้ทำอะไรได้อย่างที่ฆราวาสเขาทำ
ค่ะ
ไม่อยู่ในกรอบระเบียบ